ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอกับเคนดงนาหว้าอยู่ที่ วัดภูล้อมนะครับ อำเภอพันนานะครับจังหวัด สกลนครนะครับ มื้อนี้เคนดงนาหว้าได้มีโอกาส มาทำบุญ ที่วัดหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกนะครับ บ้าน ภูล้อมนาเรานะครับ ครับนี่คือบรรยากาศทางเขาวัดของ พระอาจารย์เพิ่นเด้อครับผม กับศรัทธาญาติโยมก็ได้ทยอยมาเป็นระยะนะครับ ครับมื้อนี้เป็น วันเกิดของหลวงปู่เพิ่นนะครับที่ บรรยากาศที่คึกคักนะครับ ญาติโยมจาก ทุกสารทิศก็ หลั่งไหล มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับครับบรรยากาศด้านหน้านี่ครับ นำทีมโดยคุณพี่อ้อยคนสวยนะครับ สวัสดีครับคุณพี่อ้อยวันนี้คุณยายสงัด คนสวยเหมือนกันนะครับ มาทำบุญที่วัดหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกบ้านภูล้อม
เป็นวันเกิดของหลวงปู่เพ็งปู่บุญเพ็ง
ครับ
คนเยอะหรือยังคะแต่เช้านี่
โอ้เยอะ
เยอะมากๆแล้วเนาะ
โอ้ยรถมีที่จอดเลย
ไม่มีที่จอดเลยเนาะข้างบนเต็มแล้วเนาะ
เต็ม
โอ้วันนี้เป็นวันดีอากาศก็ดีด้วยนะคะ
ครับ
เลยคนเลยเยอะเนาะโอ้ดีมากเลย
ครับนี่
นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกค่ะมาจากอำเภอนาว่า
โอ้
ค่ะ อยู่บ้านนาว่าคุณนะคะ
ครับ
บ้านของหลวงปู่เพ็งนู่นล่ะอยู่ใกล้เพื่อนนั่นแหละค่ะ
ครับ
อยากมาทำบุญเพื่อนจะไม่ไปทางนั้น
ดีดีดี
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผม
นี่เป็นทางขึ้นของ วัดหลวงปู่เพิ่นนะครับหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกนะครับ ซึ่ง ถ้าญาติโยมก็ได้หลั่งไหล มาเป็นระยะครับผม
คันเดียวตอนนั้น เพราะว่าเป็นทางที่เป็นทางลาดว่ะแม่ เนี่ยเขาลัดกันลัดกันส่วนทางปูนทางถนนใหญ่แม่
ครับนี่คือบรรยากาศ ด้านบนเด้อครับผมจากศรัทธาญาติโยมจาก ทั่วสารทิศนี่บรรยากาศด้านบนนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวัน คล้ายวันเกิดของหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกนะครับ ครับด้านขวามือนี่ก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ ครับบรรยากาศโรงทาน
อุปาทวายธรรมโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา
แบบนี้เราก็ได้
มาริสุจาปริสเร
หามองสถิต
เตเทวหังอริสามินะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศ ที่วัดหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกบ้านภูล้อมอำเภอพังโคนนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ นี่คือวัดภูล้อมข้าวนะครับซึ่งตอนเช้านี่ก็เป็นการ ร่วมทำบุญตักบาตรในวัน คล้ายวันเกิดของหลวงปู่ท่านนะครับ ครับท่านผู้ชมเห็นในเด้อครับผม
แม่ฝากเบอร์ไว้
ครับนี่คือขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ ตักบาตรที่ครับตอนนี้หลวงปู่เพิ่นก็จะได้ออกมารับบิณฑบาตจากญาติโยม ที่มาทำบุญในวันนี้นะครับ
บูชาหลวงปู่ให้โลกรับรู้ศีลธรรมที่ แสงธรรมส่องทางวันนี้อยู่ที่ คนเป็นตี มาเลยทุ่งเลยครับบอก ทุ่งเลยครับ โอ้บ้านโลกจากเมืองสวรรค์ ภาษาตกจากเมืองสวรรค์ ภาษา เลือกเอาเด้อ เลือกได้ปีใหม่ โอ้ยสองสันสามสัน เอาคอยยื้อเข้ามาเด้อเปิดรถผู้คนมัน บ่แม่นเนาะ
ครับสวัสดีครับ ในช่วงนี้ เป็นเวลาอันเป็นมงคลครับที่มี วันที่มีหลวงปู่ท่านลงบอกว่าจากบนศาลาก็มีการตักบาตร ญาติโยมครับที่มา
ครับนี่คือบรรยากาศของหลวงปู่ ท่านออกรับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยมนะครับ
ทางไกลครับ
ครับ
ทางใจนั้นที่อยากจะมาร่วมหรือว่าอนุโมทนาในการสาธุมุทิตาจิตในครั้งนี้ ครับก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของเราครับนี้ ให้พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานเอา ครับที่ว่าเราคิดสิ่งใดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราครับใจของเราเป็นตัวที่ตั้ง ครับมีการทำบุญทำกุศลครั้งนี้ครับก็ถือว่า เราก็ต้องคิดสาธุหรือว่ากดแชร์หรือว่า
ครับนี่คือบรรยากาศ
ไลค์กดแชร์
ที่ว่าหลวงปู่ออกรับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติโยมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของหลวงปู่นะครับเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ท่านนะครับ
ถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ได้ภาคภูมิใจครับในช่วงนี้ก็มีลูกหลานเนาะ ได้ปิดเรียนก็มีครับช่วงพาลูกพาหลานครับที่มาทำบุญทำกุศล หรือว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ครับในการทำบุญทำกุศลนั้นก็ถือว่าทำได้หมดทำด้วยใจ เรามาด้วยศรัทธาเรามาด้วยกำลังใจมาด้วยกำลังทรัพย์ของเรา ครับอันนี้ไม่มีใครขู่เข็นเข้ามาครับไม่มีใครขู่เข็นเข้ามาเรามาด้วยใจ มีญาติพี่น้องครับที่หลั่งไหลเข้ามาญาติโยมมันเป็นน่าปลื้มใจ ครับในการทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ครับเป็นสิ่งที่อันประเสริฐยากอย่างว่าเป็นปัจจัยของเรา ปัจจัยของเราพออยู่แล้ว ญาติธรรมพี่น้องครับอันนี้ก็มีพระสงฆ์มา ร่วมนี้ก็หลายครับหลายรูปหลายรูปที่ ในช่วงนี้ครับกำลังมีการ รับบิณฑบาตจากญาติโยมญาติธรรมพี่น้องครับที่ได้เดินทางมาร่วม ครับในงานมุทิตาจิตของหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกครับในวันนี้ก็ถือว่า เป็นอานิสงส์ครับเป็นส่วนบุญของเรา ครับที่ได้อำนวยการตักบาตรให้แก่พระคุณเจ้าทุกรูป ครับอันนี้เพราะว่าในการทำบุญนั้นเราไม่ใช่ว่าจะเจาะจงเราทำด้วยตัว ทำด้วย
ครับนี่คือบรรยากาศ วันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ พระอาจารย์ท่านได้ ออกมารับ บิณฑบาตจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา เลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญของหลวงปู่เป็นวันคล้ายวันเกิด ครับ ศรัทธาประชาชนก็มาจากทุกทั่วสารทิศนะครับ ในโซนจังหวัดสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหาร จะได้หลั่งไหลมา ตามศรัทธานะครับผม นี่ครับวัด ของหลวงปู่เพิ่นตั้งอยู่ที่ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร วัดภูล้อมข้าวนะครับนี่คือบรรยากาศ ที่ผมถ่ายท่านผู้ชมเห็นนี่เด้อครับผม
ไปค่อยๆลากมา ถ้าเดี๋ยวมันจะไหลลงไปลากให้ตู้ น้อยๆก็ลาก นี่คันหนึ่งเย็นๆมีแฮง โอ้ คุณเอาขนมมาค่อยเลือกขนมเอาไปโอนอีก ได้ รถ
เองขึ้นมาอีกบ่
หลายวันแล้วอาจารย์เนี่ย นี่ก็ได้เชิญเลย ครับ มานี่
ครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่วัดหลวงปู่บุญเพ็งขันติโกนะครับ ภูล้อมข้าวนะครับ ที่บรรยากาศตอนเช้านะครับ